สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกม่วงมัลลิกานะคะ สวยๆเลยนะคะนี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะ หนึ่งเส้นนะ พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองค่ะ พับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป แบบนี้ นี่นะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เห็นนะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะ นะ เราจะได้แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ พาดข้ามห้าเส้นมานะ นี่นะคะ จับพัดข้ามห้าเส้นมา พัดข้ามห้าเส้น นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นห้าเส้นสุดท้ายนี้นะคะ นะ เส้นนี้ค่ะจับพัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาจับโค้งมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาค่ะจับพัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สี่ ค่ะเส้นสุดท้ายค่ะจับพัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่ห้ามา เห็นนะคะ นะเราก็จะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ ดึงไล่ทีละเส้นมา นะคะ ดึงมาแบบนี้นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะนะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนี่นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ จับพับมาด้านหลังนะคะ แล้วพับกลับไปด้านนี้นะคะนี่นะสอดรูถัดมานี้ ลอดสี่เส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่นะคะ สอดลอดสี่เส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้สอดลอดกลับไปค่ะ สอดลอดสามเส้นกลับไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะต่อมานะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวแปด สามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ นะสอดขึ้นไปให้สุดเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วแบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาด้านหลังค่ะพับมาด้านหลังนะคะแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะนับหนึ่งนับสองนะคะสอดรูที่สามนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราเสร็จสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะ จับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นด้านบนนี้ค่ะ ทำเป็นมุมแบบนี้ ปล่อยลงมานะคะ บิดโค้งกลับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ พับลงมาด้านหลัง บิดคว่ำลงมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เปิดริบบิ้นมานะคะ จับดึงลงมาแบบนี้ พับลงมาแบบนี้เลยนะคะ สอดลงรูนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกม่วงมัลลิกาค่ะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ